ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับกลับมาพบกับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับ สนอกสนใจนะครับนะครับก็โทรมาได้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองสามสี่แล้วนะครับ อี พี ที่สองร้อยสามสิบสี่แล้วนะครับเลขสวยนะครับ อี พี นี้นะครับก็มีหลากหลายให้ท่านได้เช่าบูชานะครับสำหรับใน อี พี ก็สองร้อยบาทนะครับนะครับใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์สามองค์ก็ยังคงห้าร้อยนะครับสามองค์ก็ยังคงห้าร้อยบาทอยู่นะครับ เอาไปชมพิเศษก่อน อี พี นะครับพิเศษก่อน อี พี วันนี้นะครับก็จะมีสมเด็จวัดระฆังนะครับ ห้าพิมพ์ด้วยกันนะครับ นะครับ ห้าพิมพ์นะครับก็จะมีสมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์ฐานแซมนะครับเกศบัวตูม แล้วก็ปลกโพนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่อง นะครับสมเด็จนะฮะสมเด็จวัดระฆังนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นะครับ พิเศษก่อน อี พี ชิ้นที่หนึ่งนะครับ พิเศษก่อน อี พี ชิ้นที่สองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับมีด้วยกันสี่พิมพ์นะครับ นะครับ นะครับ ปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ ลายจุดนะครับ ชลูดนะครับ พระรอดนะครับสนใจปิดเข้ามาได้นะครับ คิดสามร้อยบาทนะครับนะครับสี่องค์นะครับปู่ทวดนะครับในกล่องสวยๆเลยนะครับสี่ สามร้อยบาทนะครับคิดสามร้อยบาทโทษทีนะครับคิดสามร้อยบาท สมเด็จวัดระฆังนั้นสามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้สามร้อยบาท พิเศษก่อน อี พี ชิ้นที่สามนะครับได้มา เป็น หกนิ้วนะครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับ มีปิดทองนะครับ หล่อโบราณเลยนะครับหล่อโบราณนะครับ สวยๆนะครับ สูงประมาณหกนิ้วนะครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับสามร้อยบาทเช่นกันนะครับ พระสยามเทวาธิราชถือถุงเงินถุงทองนะครับ สนใจก็ปิดกันมาได้นะครับนะครับ สวยมากนะครับรูปหล่อทองเหลืองนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับสนใจปิดเข้ามานะครับ พิเศษก่อน อี พี ชิ้นที่สามนะครับต่อไปพิเศษก่อน อี พี แถวที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งนะครับวันนี้ได้สร้อยมา หลายเส้นอยู่นะครับนะครับ สวยงามนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ นะครับประดับอัญมณีสวยๆเลยนะครับ เส้นที่หนึ่งนะครับแถวที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะครับ นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้ครับเส้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเส้นที่สองนะครับแถวที่หนึ่งเส้นที่สอง สวยงามเลยนะครับออกโทนสีม่วงนะครับ นะครับ ตัวสร้อยนี่สวยเลยนะครับนะครับ งานฝีมือเลยนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับสี่ร้อยบาททุกเส้นนะครับสำหรับพิเศษก่อน อี พี นะครับ หลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะครับ นะครับ สีม่วงนะครับ แถวที่หนึ่งชิ้นที่สองนะครับแถวที่หนึ่งชิ้นที่สามนะครับสี่ร้อยทุกเส้นทุกทุกเส้นเลยนะครับ ชิ้นที่สามนี่ก็สวยนะครับอลังการมากนะครับ สีม่วงเช่นกันนะครับ นะครับตัวสร้อย นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับเส้นที่สาม สี่ร้อยบาททุกเส้นนะครับเส้นที่สี่นี่ออกโทนสีแดงนะครับ สวยงามเลยนะครับ แดงนะครับอัญมณีสวยๆเลยนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับถูกที่สุดแล้วนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับพิเศษก่อน อี พี เส้นที่สี่นะครับแถวที่หนึ่งเส้นที่สี่ นะครับหลังก็เป็นสมเด็จโตนะครับ พิเศษก่อน อี พี เส้นที่ห้านะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยงามนะครับเส้นนี้ก็จะหลากสีเลยนะฮะอัญมณีหลากสีเลย นะครับ ตัวสร้อยก็สวยนะครับนะครับ นะครับสวยมากนะครับนะครับ ขึ้นคอ ไม่อายใครเลยนะครับเส้นที่ห้านะครับ ต่อไปเส้นที่หกนะครับ มีด้วยกันเจ็ดเส้นนะครับเส้นที่หกนี่ก็อลังการนะครับ นะครับตัวสร้อยนี่ก็มีอัญมณีหลากสีนะครับ นะครับ ตัวจี้ก็สวยนะครับนะครับหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะครับ เส้นที่หกนะครับ สุดท้ายก่อน อี พี นะครับเส้นที่เจ็ด สี่ร้อยเช่นกันนะครับ สวยงามนะครับสีม่วงนะครับนะครับเกิดวันเสาร์นี้ โอเคเลยนะครับ สีม่วงนะครับนะครับ เส้นที่เจ็ดนะครับสนใจเส้นไหนก็โทรมาได้นะฮะไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ <coughs> โทษนะฮะ ต่อไปก็ใน อี พี นะครับใน อี พี ก็สองร้อยบาททุกองค์นะฮะใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์นะครับสนใจองค์ไหนก็แถวไหนองค์ไหนก็โทรมาได้นะครับ สามองค์ก็ยังห้าร้อยบาทเช่นเดิมนะครับสามองค์ห้าร้อยบาทนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จลงรักปิดทองสวยๆนะครับ นะครับเก่าๆเลยนะครับลงรักปิดทองสองสี่ศูนย์แปดนะครับ นะครับด้านหลังนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สองเป็นไกเซอร์นะครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับเก่าๆนะครับ นะครับสนใจปิดมาได้นะครับองค์ละสองร้อยสามองค์ห้าร้อยเช่นเดิมนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สามนี่ก็จะเป็นสมเด็จยอดขุนพลนะฮะยอดขุนพล นะครับ หลังเป็นตารัชกาลที่สี่นะครับ สนใจก็ปิดมาได้นะครับองค์ละสองร้อยสามองค์ห้าร้อยนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สาม แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับเป็นสมเด็จ นะครับ สวยๆนะครับ เนื้อดำนะครับหลังก็ตารัชกาลที่สี่เช่นกันนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านี่ <coughs> เป็นวัดพลับนะครับ นะครับ วัดพลับลงรักปิดทองนะครับลงชาติลงรักปิดทองสวยๆเลยนะครับ หลังก็จะมีครุฑนะครับหลังจะมีครุฑนะฮะเหตุชาตินะครับมีครุฑนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนี่เป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ นะครับปีกแมลงทับนะครับเกศบัวตูมนะครับ สองร้อยบาทนะครับสามองค์ห้าร้อยนะครับใน อี พี นะครับสามองค์ห้าร้อย แถวที่สององค์ที่หนึ่ง แถวที่สององค์ที่สองเช่นกันนะครับ องค์นี้ออกโทนเขียวนะฮะเขียวน้ำเงินม่วงนะปีกแมลงทับเลยนะครับสมเด็จเกศบัวตูมนะครับ นะครับแถวที่สององค์ที่สอง แถวที่สององค์ที่สามเป็นเหล็กไหลเช่นกันนะครับ เป็นเหล็กไหลไกเซอร์นะครับนะครับเหล็กไหลไกเซอร์ นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สามแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นี่เป็น ปู่ทวดปิดตานะครับปู่ทวดปิดตานะครับ ปู่ทวดปิดตาวัดรอนนะครับ พัทลุงสอง ห้าศูนย์เก้านะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ <coughs> เป็น สมเด็จนะครับ สวยๆนะครับลงรักปิดทองนะครับ นะครับ สนใจก็ปิดกันมาได้นะครับนะครับแถวที่สององค์ที่ห้า แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนี่เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะฮะ สมเด็จเนื้อหอมมีเม็ดพระธาตุนะครับนะครับ พิมพ์พิมพ์พระแก้วนะครับนะครับพิมพ์พระแก้วนะครับหลังก็จะมี เม็ดพระธาตุมีมวลสารนะครับเห็นชัดเจนนะครับ นะครับแถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่สามองค์ที่สองเป็นพิมพ์พระแก้วอีกองค์นะฮะเนื้อเบญจรงค์นะครับ <coughs> มีผงตะไบทองนะครับ นะครับ สนใจนะครับ ปิดเข้ามาได้นะครับองค์ละสองร้อย สามองค์ห้าร้อยเช่นเดิมนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนี่เป็นสมเด็จ เก่าๆอีกองค์นะฮะ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับชอบองค์ไหนนะครับโทรมาได้ไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ <coughs> ขรัวโตนะครับ ขรัวโตนั่งพานนะครับรอสี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ หลังก็จะมีเม็ดพระธาตุนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับแถวที่สามองค์ที่ห้านะครับเช่นกันนะครับ เป็นขรัวโตรอสี่เช่นกันนะครับ นะครับมีซุ้มมีงาช้างนะฮะนะครับ หลังก็จะมีเม็ดพระธาตุนะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จสองหน้านะครับองค์ดำสองหน้า นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ นะครับเกศทะลุซุ้มสนใจปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่สี่องค์ที่ หนึ่งนะครับแถวที่สี่องค์ที่สองเป็นสมเด็จ นะครับมีหน้ามีตาเลยนะครับ <coughs> พิมพ์ชินราชนะครับนะครับมีซุ้มเรือนแก้วนะฮะสมเด็จมีซุ้มเรือนแก้วก็ตีเป็นชินราชนะครับ พิมพ์ชินราชนะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่สี่องค์ที่ สองนะครับเนื้อออกโทน ขาวนวลนะครับนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สามนะครับเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์ชินราชนะครับมีหมุดนะครับนะครับมีเรือนแก้วนะครับ นะครับด้านหลังนะครับออกโทนสีแดงนะครับแถวที่สี่องค์ที่สาม แถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับ นะครับเป็นสมเด็จเนื้อสีเขียวนะครับนะครับองค์นี้จะไม่มีหมุดด้านหน้านะครับมีหมุดด้านหลังแทนนะครับนะครับ เป็นหมุดด้านหลังแทนนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับออกโทนเนื้อสีเขียวนะครับหน้าตาชัดเจนนะครับ แถวที่สี่องค์ที่ห้านี่เป็นผงสุพรรณนะครับ ลง นะครับมี อัญมณีครับลงชาติปิดทองนะครับ นะครับลงชาติปิดทองสนใจนะครับ ผงสุพรรณนะครับนะครับแถวที่สี่องค์ที่ห้านะครับ แถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็น มีเม็ดพระธาตุนะครับขรัวโตรอห้านะครับนะครับ นะครับส่ง หัวโตก็กำลังสั่งสอนเทศนาอยู่นะครับรอห้า ด้านหลังมีตะกรุดนะครับหลังมีตะกรุด แถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สองนะครับเช่นกันนะครับ สมเด็จพระจารย์โตนะครับ ด้านบนก็มี พระสมเด็จนะครับ มีพระประธานนะครับมีพระประธานนะฮะสมเด็จพระจารย์โตนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับ ด้านหลังก็จะมีตะกรุดนะครับลงชาติปิดทองนะครับแถวที่ห้าองค์ที่สอง แถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อเบญจรงค์เกศทะลุซุ้มนะฮะเกศทะลุซุ้มสวยๆเลยนะครับเก่าๆนะครับหลังก็จะเป็น พิมพ์นางพญานะครับนางพญาหลังเป็นนางพญานะครับ นะครับมีผงตะไบทองนะครับมีผงตะไบทองนะครับนางพญา นะฮะเนื้อเก่าแกร่งสวยนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สี่ แถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ เป็นสมเด็จ ลงรักปิดทองมีหมุดนะฮะมียันนะนะครับ หลังนะครับ ขรัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับมั่งมีนะครับเนื้อออกโทน สีดำนะฮะนะฮะ เนื้อว่านสีดำนะครับแถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ แถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเอ่อเป็น พระ นะครับด้านหลังก็จะมี เหรียญนะครับเหรียญเหรียญเหรียญจีนนะฮะนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะฮะเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นะครับไม่ตัดปีกนะครับไม่ตัดปีกเพราะเป็นเหรียญนะฮะ แถวที่หกนะครับ ที่หนึ่งนะครับ แถวที่หกองค์ที่สองนะครับ เป็นสังกัจจายนะครับด้านหน้าเป็นสังกัจจายนะครับ หลังเป็นรอสี่นะครับหลังเป็นรอสี่เหรียญรอสี่นะครับ ไม่ตัดปีกนะฮะลง ชาติปิดทองสวยๆเลยนะครับ นะครับด้านหน้าเป็นสังกัจจายนะครับ หลังเป็นรอสี่นะครับ แถวที่หกนะครับองค์ที่สอง แถวที่หกองค์ที่สาม <coughs> นะครับ เป็นไกเซอร์องค์ใหญ่นะฮะไกเซอร์องค์ใหญ่นะครับลงชาติปิดทอง นะครับนะครับลงชาติปิดทองนะครับ แถวที่หกองค์ที่สาม แถวที่หกองค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มสวยๆอีกองค์นะครับ มีผงตะไบทองนะครับหลังก็จะเป็น สมเด็จนะครับ นะครับหลังเป็นพระสมเด็จนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับนะครับ เนื้อเก่าแกร่งเช่นกันนะครับ แถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ <coughs> เป็นสมเด็จ เกศทะลุซุ้มเช่นกันนะครับเนื้อเบญจรงค์สวยๆนะครับ เก่าแกร่งเลยนะฮะ นะครับ หลังเป็นครุฑนะครับหลังเป็นตาครุฑ นะครับแถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จ มีเม็ดพระธาตุนะครับแตกลายงาสวยๆเลยนะครับ นะครับมีเม็ดพระธาตุแตกลายงาสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับมวลสารเห็นขึ้นชัดเจนนะครับ นะครับ สนใจปิดเข้าไปได้ครับแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จสวยๆอีกองค์นะฮะ เนื้อเก่าแกร่งนะครับ ด้านหลังนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สอง องค์ละสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับสามองค์ห้าร้อยบาทเช่นเดิมนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จมีหน้ามีตานะครับสีเขียวนะครับ นะครับโรยผงตะไบทองนะครับนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่ สามนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จเนื้อเก่ามากนะฮะนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อเก่าๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ เป็นสมเด็จ สวยๆเลยนะครับนะครับ ดูมวลสารนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่แปดนี่เป็น <coughs> เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญทั้งหมดเลยนะครับ นะครับแถวที่แปดเนี่ยนะครับ มีประหลอดวิ่งทุกทุก ลูกใหญ่นะครับนะครับเป็นเบี้ยแก้ลูกใหญ่นะครับ หลวงปู่บุญนะครับ แถวที่แปด ลูกที่หนึ่งนะครับเบี้ยแก้ลูกที่หนึ่งนะครับ แถวที่แปดเบี้ยแก้ลูกที่สองนะครับมีด้วยกันทั้งแถวนะครับเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญได้มาห้าลูกนะครับ นะครับลูกที่สองนะครับด้านหลังก็จะลงรักปิดทองนะครับมีตะกรุดนะครับ ลูกใหญ่นะฮะ แถวที่แปดลูกที่สามนะครับ นะครับ ลูกใหญ่เช่นกันนะครับชอบลูกไหนปิดมาได้เลยนะครับลูกละสองร้อยนะครับสามลูกก็ห้าร้อยนะฮะ <laughs> ถูกมากๆนะครับนะครับมีตะกรุดนะครับปู่บุญนะครับแถวที่แปดลูกที่สาม ต่อไปแถวที่แปดลูกที่สี่นะครับ นะครับ เบี้ยแก้ดังทุกลูกนะครับนะครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็น ถักเชือกนะครับ มีปิดทองลงรักปิด ทองนะครับมีตะกรุดนะครับ แถวที่แปดลูกที่ห้านะครับ นะครับ มีด้วยกันอยู่ห้าลูกนะครับนะครับทั้งแถวนะครับมีทั้งแถวนี้เป็นตะกรุดปู่บุญนะครับ ต่อไปแถวที่เก้านะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนะครับหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งนะครับหน้าฝรั่งพิมพ์หน้าฝรั่งฐานสูงนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับหลวงพ่อทบนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่หนึ่ง แถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ เป็นเหรียญนะฮะ กระไหลทองนะครับเป็น เป็นเหรียญ พระสยามเทวาธิราชนะครับกระไหลทองนะครับมีโค้ดนะครับกระไหลทองด้านหน้าก็จะเป็น ในหลวงรอเก้านะฮะสนทนาธรรมนะฮะเนื้อกระไหลทองที่สวยเลย นะครับชัดเจนมากนะครับ แถวที่เก้านะครับ องค์ที่สองแถมด้วยนะครับ แถมด้วยนะครับ ให้ท่านไปเลยนะครับ เข็มกลัดนะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับสองชิ้นนี้คิดเป็นหนึ่งชิ้นนะครับแถวที่เก้า องค์ที่สองนี่นะฮะสองชิ้นนี้นะครับเป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับ นะครับคิดเป็นหนึ่งชิ้นนะครับ กระไหลทองที่สวยเลยนะฮะเห็นว่าเป็นพระสยามเทวาธิราชนะฮะอยากให้ไปคู่กันนะครับได้ได้ไปคู่กันนะครับ ก็มีด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ สนทนาธรรมนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะฮะ สังกัจจายหลวงพ่อเงินนะครับ สังกัจจายยืนนะครับนะครับเป็นสังกัจจายยืนหลวงพ่อเงินนะครับ แถวที่เก้านะครับรอเก่าๆเลยนะครับแถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะฮะพระแม่อุมาเทวีนะฮะเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ พระแม่อุ ฮะพระแม่อุมาเทวีนะครับนะครับ นะครับ หล่อโบราณเก่าเลยนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับรูปหล่อพระแม่อุมาเทวีนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่ห้าสุดท้ายนะครับก็จะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับทรงช้างสามเสียนนะครับนะครับทรงช้างสามเสียนนะครับแถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น พิเศษหลัง อี พี นะฮะพิเศษหลัง อี พี มีมีไม่มากนะครับพิเศษหลัง อี พี มีไม่มากนะครับ ก็จะให้ท่านได้ บูชากันนะครับแถวพิเศษหลัง อี พี นะครับมีอยู่แถวเดียวนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับจะเป็นหยก หยกเขียวนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหยกเขียวนะครับ หยกเขียวขึ้นคอพอดีนะครับเม็ดใหญ่นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เส้นที่หนึ่งนะครับเส้นที่สองนี่จะเป็น สร้อยนะครับสร้อย เป็นสร้อยที่มีทั้งมุกนะครับมีมุกมีประคำเหล็กไหลน้ำพีนะครับประคำเหล็กไหลน้ำพี แล้วก็ มี ลูกอมเนื้อเมฆพัดนะครับนะครับที่เป็นลูกเล็กๆนี่นะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับอันนี้จะเป็น มุกขาวนะครับมุกขาวนะครับ แล้วก็มีประคำเหล็กน้ำพีนะครับนะครับแล้วก็จะมี ลูกอมเนื้อเมฆพัดนะครับเล็กๆเนี่ยครับ เส้นที่สองนะครับสวยๆนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เส้นที่สามเช่นกันนะครับ เส้นที่สามก็จะมี คล้ายๆกันนะครับนะครับมีมุกนะครับมี ลูกอม เนื้อเมฆพัดนะครับแล้วก็จะมี เหล็กน้ำพีนะครับนะครับสนใจก็ปิดเข้าไปได้ครับเส้นที่สามนะครับ เส้นที่สี่นะครับ เส้นที่สี่นี่ประกอบด้วย อันนี้จะเป็นกระดูกนะฮะจามรีจากทิเบตนะครับกระดูกจามรีจากทิเบตนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี เหล็ก <coughs> ลูกปัดที่เป็น เนื้อเมฆพัดนะครับนะครับแล้วก็จะมี สวยๆเลยครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาท นะครับสองร้อยห้าสิบบาทสนใจก็โทรมาได้นะครับเส้นที่สี่นะครับ ห้านะครับก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะครับพุทธจารย์โตนะครับ พุทธจารย์โตนะครับลงยาสีแดงนะครับหลังก็ชินบัญชรอยู่ในกรอบนะครับสองร้อยห้าสิบบาท นะครับ สุดท้ายนะครับ ชิ้นที่หกนะครับ โทษ อันนี้จะเป็นปู่ทวดนะครับโทษทีปู่ทวดหลังหมื่นยันนะครับนะครับ มีปู่ทวดกับ พุทธจารย์โตนะครับนะครับโทษที สับสนนะครับ ชอบองค์ไหนก็จะเป็น สีแดงนะครับนะครับ ชิ้นที่ห้านี้พุทธจารย์โตนะครับนะครับ หลังคาถาชินบัญชรนะครับ ชิ้นที่หกนี่จะเป็นสมเด็จ ปู่ทวดนะครับ ลงยาสีแดงนะครับหลังหมื่นยัน นะครับสนใจองค์ไหนนะครับโทรมาได้ไลน์มาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสามสิบสี่นะครับสอง สาม สี่เลขสวยมากนะครับสนใจ ต้องการบูชาองค์ไหนโทรมาได้นะครับไลน์มาได้นะครับสำหรับ อี พี วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ